ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Channel HBC นะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับ figure Brock Lesnar ชุด WWE Elite 55 นะครับ ซึ่ง figure ตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่ผมตามหามานานอยู่พอสมควรเลย และวันนี้ก็ได้เป็นฤกษ์งามยามดีนะครับ ที่ผมได้นำมารีวิวให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเนี่ย เราไปดูข้างในกันเลยดีกว่า หลังจากที่ทำการแกะกล่องไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยว เรามาดูด้านในของตัว figure กันบ้างนะครับ ว่าจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับผม อย่างแรกเลยเนี่ย ไปดูที่ตัวของ figure กันก่อนเลย หน้าตาของ Brock Lesnar เนี่ยค่อนข้างที่จะเหมือนตัวจริงเลยนะครับ แล้วก็ detail ของ ตัวนักมวยปล้ำเนี่ยถือว่าให้มาสวยงามมากๆนะครับ อย่างรอยสักด้านหลังของ Brock Lesnar เนี่ยที่เป็นสัญลักษณ์ของนักมวยปล้ำเลยก็ถือว่าสวยงาม เลยทีเดียวนะครับ แล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยก็ยังมี รอยสักตรงหน้าอกนะครับ ที่เป็นรูปดาบ ก็ถือว่า สวยงามมากนะครับ ในจุดขยับก็ยังมีรอยสัก ที่ทำขึ้นไปไม่ขาดนะครับ ดูครับ ขยับนี่ก็ยังมีรูปดาบติดอยู่ตลอด รวมถึงที่นวมนะครับ ก็มี detail ที่สวยงามมากนะครับ ก็ยังไม่ลืมที่จะสกรีน ชื่อของ Brock Lesnar ไว้ที่นวมด้วยนะครับ ถือว่าสวยงามมากๆเลย แล้วก็หากพูดถึงในเรื่องของสเกลของ Brock Lesnar นะครับ ตัว figure เองเนี่ยก็ทำขนาดออกมา ได้ใหญ่ พอสมควรนะครับ ก็คือใหญ่ตามตัวของนักมวยปล้ำนั่นแหละ คือว่าหาก เรานำตัว Elite ตัวอื่นๆมาเทียบกันเนี่ย ก็จะได้เห็นความแตกต่างของไซส์ ของ figure กันได้ชัดเจนมากขึ้นนะครับ อย่างเช่น หากผมมี อันดราเดนะครับ ก็ซึ่งเป็นนักมวยปล้ำที่ตัวเล็กกว่า Brock Lesnar เนี่ย หากเรานำขนาดมาเทียบกันเนี่ย เราก็จะเห็นได้เลยว่านักมวยปล้ำตัว figure เนี่ยค่อนข้างที่จะ ไซส์ค่อนข้างที่จะแตกต่างกันอย่างชัดเจนเลยนะครับ ถือว่าสวยงามมากๆนะครับทำให้มันมีอารมณ์ในการเล่นในการมอง หุ่นออกมาได้เหมือนนักมวยปล้ำจริงๆเลยนะครับ ตรงนี้เนี่ยถือว่าประทับใจมากๆนะครับ ต่อไปเราก็มาดูในส่วนของของแถมที่ได้มาในกล่องกันบ้างนะครับ อย่างแรกเลยก็คือตัว display นะครับ เป็น stand พิงของ figure นะครับ ก็จะเป็นรูป Brock Lesnar ด้วยนะครับ แล้วก็มีฐานยืน สามารถนำ figure ไปยืนบนฐานได้ด้วยนะครับ ก็ต่อไปก็คือเป็น หมวกนะครับ หมวกของ Brock Lesnar เดี๋ยวผมลอง สวมให้ดูก่อนนะครับ ก็ น่าจะประมาณนี้ ตรงนี้น่าจะ ผมคิดว่ามันน่าจะเป็นผ้าน่าจะสวยมากกว่านะครับ ใส่ยังไงผมไม่รู้เหมือนกัน ก็เดี๋ยวเอาไว้ก่อนแล้วกัน ไปดูชิ้นต่อไปกันก่อนดีกว่านะครับ ก็เป็น เสื้อนะครับ Suplex City นะครับผมของ Brock Lesnar ก็สวมไปได้เลยนะครับ เป็นแบบสวมเข้าไปง่ายๆ ใส่เข้าไปในหัวได้เลยครับ โอเค ชิ้นต่อไปนะครับก็คือเป็นเข็มขัด Universal นะครับ เดี๋ยวผมขอ หยิบ ออกมาให้ดูกันเลยนะครับ ก็เป็นเข็มขัด เส้นสีแดงเนาะ ประมาณนี้ครับผมเงาวิ้ง ผมใส่ให้ดูกันเลยดีกว่า เป็นเข็มขัดแบบปุ่มติดนะครับ อ้าวใส่ไม่ได้นะครับตรงนี้ ไม่เป็นไรครับผม ก็ประมาณนี้เนาะ ก็คืออีกชิ้นหนึ่งก็คือเป็นเข็มขัดรวมๆก็ถือว่าให้ของมาเยอะ เยอะเลยเหมือนกันครับ ก็อีกอย่างหนึ่งเลยก็คือที่บอกไปแต่ตอนต้นคลิปนะครับ ก็คือ สำหรับ figure ตัวนี้เนี่ยมันค่อนข้างที่จะหายากมากนะครับตัวผมเองเนี่ยใช้เวลาค่อนข้างนานเลยกว่าที่จะได้มานะครับ ในราคาที่ ไม่แพงมากนะครับ ก็ พอได้มาเนี่ยก็เลยรีบ มาอัดคลิปรีวิวให้ทุกท่านได้ดูกันนะครับ ก็คือมันสวยงามมากๆเลย แล้วก็ขอขอบคุณทุกๆท่านนะครับ ที่ติดตามรับชมมาถึงตรงนี้ แล้วก็ฝาก กดไลค์กด Subscribe ติดตาม Channel ของผมนะครับ ต่อไปเนี่ยผมจะนำ figure ตัวไหนมารีวิวให้ดูอีกก็คอยติดตามกันได้เลยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนด้วยครับ